สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเราอโรคยาวาไรตี้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการอโรคยาวาไรตี้ครับผมปวิชยาแดงเรือนรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังครับรายการอโรคยาวาไรตี้ไม่ได้มีเพียงความบันเทิงเท่านั้นแต่ยังมีสาระดีๆที่จะพาให้คุณผู้ฟังให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเราด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อนครับ โดยทางรายการนะครับมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุลแพทย์ประจำเกรียงศักดิ์การแพทย์เป็นที่ปรึกษาประจำรายการครับคุณผู้ฟังครับหลายคนมักจะเคยเป็นหรือเห็นใครมีอาการหน้ามืดวูบหมดสตินะครับซึ่งมีได้หลายสาเหตุอาจเกิดขึ้นในช่วงที่ร่างกายอ่อนเพลียพักผ่อนน้อยยืนตากแดดนานๆนะครับหรือมีการสูญเสียน้ำหรือเกลือแร่ในร่างกายเช่นเสียเหงื่อมากหรือท้องเสียอย่างรุนแรงนะครับ บางคนนะครับอาจมีอาการหลังใช้ยาลดความดันยาที่มีฤทธิ์ขับปัสสาวะก็สามารถนำไปสู่อาการหน้ามืดหมดสติได้ครับ แต่อาการนะครับที่ดูเหมือนจะพบได้ทั่วไปนั้นอาจเป็นสัญญาณของโรคร้ายแรงอื่นๆได้ครับ คุณผู้ฟังครับหัวข้อที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้นะครับก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับ หน้ามืดวูบหมดสติเสี่ยงต่อโรคร้ายแรงกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในรายละเอียดนะครับให้เราไปฟังเพลงกันก่อนครับ
ฉันไม่เคยได้รู้จักในคำว่ารัก ไม่เคยเข้าใจ ไม่เคยจะรู้สึกกับใครแบบนี้ไม่รู้เพราะอะไร แปลกที่ครั้งนี้เจอกับเธอ และฉันหวั่นไหวลึกลงข้างใน ยิ้มเธอบาดใจเหลือเกินใจฉันอดทนต่อไปอย่างไรไหว ใบหน้าฉันเริ่มจะแดง ใจเต้นแรงแทบ เป็นแทบตาย คนที่เห็นใครจะอดใจไว้รู้ตัวก็รักเธอเข้าไปแล้วไง เธอคือลมเย็นๆที่มาดับคลายร้อนคือเตียงและหมอนในตอนที่อ่อนเพลียก็รักเขาแล้วทำไงล่ะทีเนี้ยเธอรักฉันหน่อยก็แล้วกันอย่างที่ฉันรักเธอ ถ้าฉันได้คุยกับเธอ จะอดใจไว้ไม่มองใครอื่น ไม่สนว่ามันจะเป็นเช่นไรนั่นก็เพราะมันใช่ที่สุดที่เคยเจอ เธอน่ารักเกินกว่าใคร ทำให้ใจฉันมันรักเป็น คนที่เห็นใครจะอดใจไว้รู้ตัวก็รักเธอเข้าไปแล้วไง เธอคือลมเย็นๆที่มาดับคลายร้อนคือเตียงและหมอนในตอนที่อ่อนเพลียก็รักเขาแล้วทำไงล่ะทีเนี้ยเธอรักฉันหน่อยก็แล้วกันอย่างที่ฉันรักเธอ เธอคือลมเย็นๆที่มาดับคลายร้อนคือเตียงและหมอนในตอนที่อ่อนเพลียก็รักเขาแล้วทำไงล่ะทีเนี้ยเธอรักฉันหน่อยได้ไหมโอ้ คือลมเย็นๆที่มาดับคลายร้อนคือเตียงและหมอนในตอนที่อ่อนเพลียก็รักเขาแล้วทำไงล่ะทีเนี้ยเธอรักฉันหน่อยก็แล้วกันอย่างที่ฉันรักเธอ ที่มา ก็รักเขาแล้วทำไงล่ะทีเนี้ยเธอ รักฉันหน่อยก็แล้วกันแบบเดียวกับฉันที่รักเธอ Oh, oh.
คุณผู้ฟังครับ อาการหน้ามืดวูบหมดสตินะครับ ที่ดูเหมือนจะพบเจอได้ทั่วไปนั้น อาจเป็นสัญญาณของโรคร้ายแรงอื่นๆนะครับ เช่น โรคหัวใจ หรือโรคทางสมองครับ เราจึงควรระวังนะครับที่จะทำความเข้าใจอาการเหล่านี้ให้ดี จะได้ทราบแนวทางป้องกัน และเพิ่มโอกาสรอดชีวิตได้ครับ คุณผู้ฟังครับ ให้เรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับ ในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
คุณผู้ฟังครับก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่า อาการหน้ามืดวูบหมดสติคืออะไรในทางการแพทย์กันครับ อาการวูบหรือหน้ามืดนะครับ คือภาวะหมดสติหรือเกือบหมดสติครับ ที่อาจเกิดขึ้นชั่วคราวหรือเป็นเวลานานก็ได้ ในทางการแพทย์นะครับ เรียกว่าอาการลมวูบหมดสติครับ ผู้ป่วยนะครับจะรู้สึกหน้ามืด จะเป็นลม ตาลาย มองไม่เห็นภาพชัดเจนนะครับ มักมีสาเหตุมาจากเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ บางรายนะครับ มีสาเหตุมาจากอาการชัก หรือระบบหูชั้นในมีปัญหาครับ ทำให้เสียการทรงตัวหรือวิงเวียน อาการเหล่านี้นะครับ หากไม่ระวังผู้ป่วยอาจหกล้มศีรษะกระแทกพื้น ได้รับบาดเจ็บได้ครับ ส่วนภาวะหมดสตินะครับ ก็คือ ภาวะที่ร่างกายไม่รู้สึกตัวอย่างต่อเนื่องไม่รับรู้ต่อสภาพแวดล้อม ไม่มีการตอบสนองต่อการกระตุ้นใดๆนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ภาวะหมดสติมักจะมาจากสาเหตุที่ร้ายแรง จึงควรนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุดครับ คุณผู้ฟังครับ อาการหน้ามืดวูบหมดสติที่พบได้บ่อยที่สุดนะครับ มาจากหลายสาเหตุได้แก่ สภาพจิตใจที่ไม่เป็นปกติ เช่น เครียดมาก กลัว หรือตกใจมากๆครับมักเกิดขึ้นนะครับ เมื่อประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด อยู่ในสถานที่นะครับ หรือสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมอย่างต่อเนื่อง เช่น อยู่ในสถานที่ที่แออัดคับคั่ง หรือที่ที่ร้อนอบอ้าว ผู้ป่วยบางรายนะครับ อาจเป็นลมได้จากการยืนนานๆครับ มีภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ ร่างกายสูญเสียน้ำมาก หรือมีภาวะขาดน้ำ ร่างกายอ่อนเพลียนะครับ หรือเหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก การหักโหมออกกำลังกายหรือนอนดึกเป็นประจำครับ ความดันตกในช่วงสั้นๆ แล้วทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ นอนหรือนั่งนานนะครับแล้วลุกขึ้นยืนทันทีเรียกว่าความดันเลือดต่ำขณะเปลี่ยนอิริยาบถนะครับ ความดันโลหิตต่ำซึ่งอาจมาจากโรคความดันโลหิตต่ำ ผู้ที่กินยารักษาโรคความดันโลหิตสูงนะครับหรือโรคหัวใจ ผู้ป่วยโรคเบาหวานผู้ป่วยโรคพิษสุราเรื้อรังผู้ที่มีภาวะตกเลือดหรือเป็นภาวะของร่างกายในผู้สูงอายุเป็นต้นครับ อาการที่เกิดขึ้นจากสาเหตุเหล่านี้นะครับเรียกว่าเป็นลมธรรมดานั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับนอกจากสาเหตุที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับมีลักษณะอาการที่ดูคล้ายคลึงกันแต่มาจากสาเหตุที่อันตรายกว่านะครับซึ่งควรรีบส่งโรงพยาบาลได้แก่ภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำในระดับรุนแรงนะครับ อาจมาจากผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานกำเริบผู้ป่วยเนื้องอกบางชนิดนะครับผู้ที่ดื่มสุราในปริมาณมากความผิดปกติของสมองหรือระบบประสาทเช่นโรคลมชัก อาจไม่มีอาการชักให้เห็นนะครับ หรืออาจเกิดจากการเสียเลือดไปเลี้ยงสมองเองเช่นภาวะสมองขาดเลือดชั่วคราวเลือดออกในสมองหลอดเลือดสมองตีบหรืออาจได้รับอุบัติเหตุที่ศีรษะทำให้สมองกระทบกระเทือนเป็นต้นครับ สาเหตุจากโรคหัวใจนะครับก็ได้แก่หัวใจเต้นผิดจังหวะความผิดปกติของโครงสร้างหัวใจหลอดเลือดหัวใจอุดตันเฉียบพลันทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเป็นต้นครับ หากดูผิวเผินนะครับอาการเป็นลมธรรมดากับอาการเป็นลมที่มาจากสาเหตุร้ายแรงอาจดูคล้ายกันนะครับหากไม่ได้สังเกตโดยละเอียดแล้วทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ดีพอหรือส่งต่อไปยังโรงพยาบาลล่าช้าอาจส่งผลถึงชีวิตได้ครับ ได้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ฟังคงอยากจะรู้แล้วว่าถ้าตัวเราเกิดอาการหน้ามืดวูบหมดสติเราควรปฏิบัติตัวอย่างไรและจะมีวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดอาการเหล่านี้ได้อย่างไรใช่ไหมล่ะครับ ช่วงนี้ไปฟังบทเพลงที่เตรียมมาฝากคุณผู้ฟังกันก่อนนะครับกับช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
ฝากหัวใจ ให้กันเอาไว้ก่อนที่เราจะต้องห่างเหินไป เพื่อว่าเรา ลำบากอยู่หนใดหัวใจก็ยังมีคน ดูแล อาจจะมีบางคราว เราพบใครใหม่เกิดวันไหวไปตามประสาคนไกลกัน แต่เรายัง มีใจ กันไว้ไม่หวาดหวั่นจะไม่เหลือดวงใจที่คิดเพื่อใคร สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ ให้เราคอยดูเสมอ หากเราเผลอลืมไปแล้วดวงใจจะหาย มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ อาจจะมี บางคราวเราพบใครใหม่เกิดวันไหวไปตามประสาคนไกลกัน แต่เรายัง มีใจ กันไว้ไม่หวาดหวั่นจะไม่เหลือดวงใจที่คิดเพื่อใคร สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ ให้เราคอยดูเสมอ หากเราเผลอลืมไปแล้วดวงใจจะหาย มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ ให้เราคอยดูเสมอ หากเราเผลอลืมไปแล้วดวงใจจะหาย มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ เก็บเอาไว้จนวันที่สองเราคู่กัน
คุณผู้ฟังครับข้อปฏิบัติตัวนะครับเมื่อมีอาการวูบสำหรับตัวเราเองมีดังนี้นะครับ หากตัวเราเองนะครับมีอาการหน้ามืดวูบหมดสตินะครับมีอาการโหวงโหวงวูบวูบคล้ายจะเป็นลมอย่ายืนอยู่เฉยๆนะครับเพราะอาจล้มได้รับบาดเจ็บได้ พยายามนะครับหาหลักพิงที่มั่นคงก่อนหากเดินไหวให้พยายามหาสถานที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก ถ้าหายใจไม่สะดวกนะครับให้นั่งลงช้าๆพยายามสูดหายใจลึกๆหากอาการแย่มากๆนะครับให้นอนราบสักพักเพื่อให้เลือดไหลเวียนไปยังสมองได้ดีขึ้น ถ้าอาการไม่ดีขึ้นนะครับให้รีบบอกคนใกล้ตัวแล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีครับ คุณผู้ฟังครับแม้ว่าอาการดังกล่าวนะครับมีที่มาได้จากหลากหลายสาเหตุแต่ในเบื้องต้นนะครับหากเรามีการรักษาสุขภาพที่ดีและหมั่นตรวจสุขภาพของตัวเราอยู่เสมอ ก็จะสามารถช่วยลดความเสี่ยงของหลายๆสาเหตุที่ทำให้เรามีอาการหน้ามืดหมดสติได้ครับเช่น หมั่นตรวจสุขภาพประจำปีอย่างน้อยปีละ1ครั้ง การรู้ว่าตัวเองนะครับมีโรคประจำตัวหรือมีอาการผิดปกติอะไรจะช่วยให้เรานะครับพร้อมรับมือกับอาการผิดปกติได้อย่างเหมาะสมและทันท่วงที รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมกับอายุครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอโดยเน้นที่ความสม่ำเสมอนะครับไม่เน้นที่ความหนักหรือหักโหมเกินไป ควบคุมน้ำหนักนะครับให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวันพักผ่อนให้เพียงพอนะครับและนอนหลับให้ได้เป็นเวลาอย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงต่อวัน หากมีอาการวูบนะครับตอนเปลี่ยนท่าควรเปลี่ยนท่าช้าๆครับ ถ้ากินยาเป็นประจำนะครับแล้วทำให้หน้ามืดเป็นลมบ่อยๆควรปรึกษาแพทย์ครับ คุณผู้ฟังครับอาการหน้ามืดวูบหมดสตินะครับมีได้หลายสาเหตุจึงควรทำความเข้าใจแนวทางสังเกตเบื้องต้นและหมั่นประเมินอาการอย่างละเอียดนะครับ เพราะบางกรณีนะครับอาจเป็นสัญญาณของโรคร้ายแรงอย่างโรคหัวใจหรือโรคทางสมองครับบางรายนะครับอาจเกิดขึ้นอย่างฉับพลันและเสียชีวิต อย่างที่เป็นข่าวอยู่บ่อยครั้ง ดังนั้นนะครับหากเรามีการศึกษาแนวทางสังเกตและวิธีรับมือไว้ล่วงหน้า จะได้เข้าช่วยเหลือได้ทันการนะครับและลดความเสี่ยงที่ผู้ป่วยอาจเสียชีวิตได้หรืออย่างน้อยนะครับถ้ามีคนรอบตัวเกิดอาการหน้ามืดวูบขึ้นมาและไม่ได้มีอาการรุนแรงมากนะครับเราจะได้ดูแลพวกเขาได้อย่างเหมาะสมก่อนนำตัวไปรักษาต่อไปครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์พระราม9.com ครับ
ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดินอย่างคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ แค่บังเอิญมาเจอเธอแต่ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว อยากค้นใจเธอดู สักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องารใคร หากวันไหนถ้าเธอนั้นอ่อนแอให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี หากว่าเธอยังลังเลไม่แน่ใจ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปให้ตัวฉันได้พิสูจน์ว่ารักเธอ มากสักแค่ไหน โปรดไว้ใจฉันดู สักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันไหนถ้าเธอนั้นอ่อนแอให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี
คุณผู้ฟังครับช่วงเวลาของรายการเราใกล้จะหมดลงแล้วละครับทางรายการของเรามีหนังสือเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญา รวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์และอื่นๆอีกมากมายครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อน ซึ่งอาจทำให้คุณผู้ฟังพบคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตครับ และสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเรามีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ เพียงแค่ติดต่อเข้ามาหาเรานะครับเขียนและส่งมาที่ สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือที่อีเมลนะครับ vop@voiceofpeace.org หรือโทรศัพท์เข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ 053-242-654 และช่องทางใหม่ของเรานะครับก็คือทาง LINE Official ที่ @voiceofpeace อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับคุณผู้ฟัง วันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ว่า ผู้ที่ไปข้างหน้าคือพระเจ้าพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยพระองค์จะไม่ทรงปล่อยให้ท่านล้มเหลวหรือทอดทิ้งท่านเสียอย่ากลัวและอย่าขยาดเลย สำหรับวันนี้ผมประวิชยาแดงเรือนพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วละครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
อยากให้ชีวิตนี้ เป็นของพระองค์เท่านั้น อยากจะให้ความฝัน สอดคล้องในน้ำพระทัย ให้เข้าไว้ต่อเสียงพระองค์ ให้มันคงในทุกเส้นทาง ไม่ห่างเหินไปจากพระองค์ โปรดทรงนำชีวิตในทุกทางที่ก้าวไป อย่าให้ข้าหวั่นไหว ให้ข้าเข้าใกล้พระองค์ ให้ความหวังเต็มล้นหัวใจ อบอุ่นในความรักพระองค์ จากวันนี้และตลอดไป ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน โปรดทรงนำชีวิต ในทุกทางที่ก้าวไป อย่าให้ข้า หวั่นไหว ให้ข้าเข้าใกล้พระองค์ให้ความหวังเต็มล้นหัวใจ อบอุ่นในความรักพระองค์ จากวันนี้และตลอดไป ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน